วันนี้ตีน้อยจะมาอัปเดตคันจาก Rapala นะครับที่เพิ่งลงเครื่องมาสดๆร้อนๆนะครับพี่ๆครับรอบนี้นะครับมีด้วยกันสามรุ่นนะครับที่เข้ามาแล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆนะครับที่ยังวางขายอยู่ที่ร้านนะครับสามรุ่นนะครับที่เข้ามานะครับต้องบอกว่าเป็นสามรุ่นยอดนิยมนะครับที่พี่ๆเลือกใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Red Darter นะครับตัว สี่ขีดแปด งานกระสูบหรือว่างานเก็บกระพงนะครับรุ่นนี้จะมีแต่ Bait Casting อย่างเดียวนะครับพี่ๆครับตัวนี้ Red Darter ความยาวที่ หกฟุตห้า L นะครับเป็นคันท่อนเดียวนะครับ weight สี่ขีดแปด ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นงานกระพงนะครับเดี๋ยวแกะให้พี่ๆได้ชมซองสีแดงแบบนี้หนาๆแบบนี้นะครับสวยงามนะครับคันที่สองนะครับจะเป็นตัว Snow Ice ตัวนี้ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัว Snow Ice ที่มีความเบามากนะครับความยาวที่ หกฟุตสาม เอ็ม แอล weight หกสิบสอง งานเคาะปลั๊กกระพงตรงรุ่นนะครับตัวนี้รวมทั้งงานกระสูบก็ได้นะครับสำหรับคัน Snow Ice คันตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคันตัวท็อปของ Rapala แล้วนะครับพี่ๆครับตัวนี้ในราคา แปดพัน กว่าๆนะครับตัวนี้ แปดพัน กว่าๆราคารายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์นะครับรีวิวเพิ่มเติมไปแล้วด้วยนะครับ ตัวที่สามนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ BALCK THUNDROS นะครับหกฟุตเก้า weight สิบสอง ยี่สิบห้า งานชะโดนะครับปลาป่าปลาจิบนะครับปกติ BALCK THUNDROS เนี่ยก็จะเป็นงานเคาะปลั๊กนะครับตัวหกฟุตสามหรือว่าเอ่อหกฟุตเก้านะครับตัวนั้นเป็นงานเคาะปลั๊ก weight สี่ขีดสิบ weight หกสิบสาม หกสิบสี่นะครับแต่รอบนี้นะครับ Rapala ผลิตคันที่เอาใจนะครับสายโหดนะครับสายชะโดนะครับตัวนี้นี่นะครับสกรีนมาเลยนะครับว่าเป็นงานโหดๆงานชะโดนะครับ Snakehead นะครับหรือว่านะครับงานปลาใหญ่นะครับ weight สิบสอง ยี่สิบห้านะครับตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับจากทางค่าย Rapala นะครับสเปคคือ สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วก็ weight เหยื่อคือ เจ็ดถึงสามสิบห้า กรัมนะครับตัวนี้ในงบนะครับ ห้าพัน นะครับสำหรับตัว Rapala BALCK THUNDROS นะครับเรามาแกะให้พี่ๆได้ชมนะครับเริ่มที่ตัว Rapala BALCK THUNDROS หกฟุตเก้า สิบสอง ยี่สิบห้า กันเลยนะครับ เอ่อปกติจะมีทั้ง bait แล้วก็ spin นะครับแล้วก็จะมีคันท่อนเดียวแล้วก็สองท่อนแต่ตีน้อยนะครับหยิบยกนะครับท่อนเดียวมาวางขายนะครับเพราะว่า เป็นขนาดยอดนิยมนะครับเป็นไซส์ยอดนิยมนะครับหกฟุตเก้า weight สิบสอง ยี่สิบห้า ท่อนเดียว นะครับ นี่นะครับความสวยงามของคันอย่างที่ Rapala ได้บอกไว้คือน้ำหนักเบามากนะครับเพียงหนึ่งร้อยกรัมเท่านั้นเองสำหรับตัว BALCK THUNDROS หกฟุตเก้า สิบสอง ยี่สิบห้า เป็นคันที่น่าจะเบาในซีรีส์งานหนักๆแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ action ดี power lift ดีแล้วก็น้ำหนักคันที่เบาไกด์ฟูจินะครับเป็น Far Side นะครับตัวนี้ไกด์ฟูจิ Far Side resist ฟูจิ นะครับด้ามโฟมนะครับเป็น อี วี เอ Puddle นะครับลักษณะของคันด้ามจะอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาเราหวดบนเรือนะครับหรือว่าตีที่ฝั่งนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ ความใหญ่ของโคนคันนะครับเรียกได้ว่าไม่มากนะครับสำหรับตัว Rapala BLACK THUNDROS หกฟุตเก้าตัวนี้ ไกด์นะครับ ให้มาเนี่ยนะครับเป็น Far Side แล้วก็เรื่องของขาไกด์ที่ให้มาเนี่ยนะครับ เป็นไกด์สามขาทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นไกด์สามขาทั้งนั้นเลยซึ่งรองรับกับเกมใหญ่ๆนะครับได้เป็นอย่างดีนี่นะครับเริ่มตั้งแต่ตัวล่างนะครับไกด์สามขาเลยนะครับ K ไกด์นี่นะครับ ปกติเนี่ยก็จะให้มาสามขาอยู่ประมาณสามตัว นะครับสามขาอยู่ประมาณสามตัวนะครับแต่นี่ให้มานี่นะครับ สามขาหมดเลยนะครับพี่ๆครับ นี่นะครับให้มาสามขาหมดเลย นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับเรียกได้ว่าคันเนี่ยมีทั้งความเบานะครับมีทั้งความตึงนะครับแรงงัดที่สูงนะครับเวลาที่เราต้องเจอกับเกมหนักๆนะครับเรียกได้ว่าคันตัวนี้นะครับ ให้ไกด์มาดีเยี่ยมนะครับสำหรับตัว BLACK THUNDROS หกฟุตเก้า สิบสอง ยี่สิบห้านะครับเป็นคันท่อนเดียวนะครับที่ตี๋น้อยเลือกมาวางขายให้กับพี่ๆนะครับในงบ ห้าพัน นะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับเป็นคันตัวใหม่ล่าสุดนะครับพี่ๆถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับตัวนี้นะครับโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวที่หนึ่งนะครับพี่ๆครับอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ Red Darter นะครับหกฟุตห้า L นะครับเวท สี่ขีดแปด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานกระพงหรือว่างานกระสูบได้เหมือนกันนะครับ คันตัวนี้นะครับเป็นคันที่ทำออกมาวางขายอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าพูดถึงปีผลิตเนี่ยนะครับน่าจะนานอยู่พอสมควรนะครับ สามถึงสี่ ปีนะครับสำหรับคัน Red Darter ตัวนี้นะครับความสวยงามของคันนะครับจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ไกด์ที่ทำมานะครับเป็นไกด์ฟูจิ Far Side อีกเช่นกัน Resist ฟูจินะครับพี่ๆครับตัวนี้นะครับ Resist ฟูจินะครับ นี่นะครับ Resist ฟูจินะครับ ด้ามพุดเดิ้ลสั้นหน่อยนะครับตัวนี้ เป็นโฟม อี วี เอ นะครับคันเนี่ยนะครับจะมี การ X-Cross นะครับของตัวเนื้อ blank เพื่อเสริมความแข็งแรงของตัวคันนะครับ แล้วก็ ปลายนะครับจะมีความเรียวนะครับพี่ๆ ปลายจะมีความเรียวแบบนี้นะครับมีความตึงนะครับเรียวและตึงนะครับพี่ๆ ตัวนี้งานกระสูบนะครับเรียกได้ว่าตรงรุ่นมากๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไกด์ฟูจิ Far Side นะครับ คัน มีน้ำหนักเบานะครับตัวนี้ ในรุ่นนี้นะครับจะผลิตมาแต่ bait casting อย่างเดียวนะครับ จะไม่มี spinning นะครับพี่ๆตัวนี้ในงบ สี่พัน อีกเช่นกันนะครับสำหรับตัว Rapala Red Darter Bait Finesse นะครับนะครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายนะครับ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่ๆที่พลาดไปนะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็น Snow Ice นะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดของ Rapala แล้วนะครับ เพราะว่าวัสดุที่ทำมานะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวบนๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Snow Ice ตัวนี้นี่นะครับ Snow Ice ตัวท็อปสุดแล้วนะครับของ Rapala น้ำหนักคันที่เบานะครับ ไกด์ที่ใส่มาให้เป็น Fuji Torzite ไทเทเนียมนะครับพี่ๆตัวนี้ไกด์ก็เป็นตัวท็อปแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ อย่างที่ตี๋น้อยเคยรีวิวไปต้องบอกว่าคันตัวนี้นะครับ ใส่วัสดุเข้ามาเนี่ยที่ดีเยี่ยม แต่ราคานะครับอยู่ในงบเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับตัว Rapala Snow Ice ตัวนี้นะครับ น้ำหนักคันที่เบานะครับพี่ๆครับ แล้วก็จะมี serial number ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นี่นะครับด้ามโฟม อี วี เอ Poodle นะครับ ไกด์ฟูจิ resist ฟูจินะครับ น้ำหนักเบา ตัวนี้เป็นงานข้อปลั๊กกระสูบกระพงตรงรุ่นนะครับ ความยาวที่หกฟุตสามตัวนี้ความยาวที่หกฟุตสามนะครับ ตัวนี้นะครับหกฟุตสาม เอ็ม แอล Medium Light นะครับพี่ๆ ตัวนี้ก็เข้ามาสามรุ่นนะครับ วันนี้ที่เข้ามานะครับสำหรับคัน Rapala นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสินค้าในแต่ละรอบที่เข้ามาพี่ๆที่สอบถามว่าสินค้าหมดไปนะครับ ตอนนี้คลังนะครับสินค้าที่ไทยไม่มีนะครับ สินค้าของ Rapala จะไปอยู่ที่มาเลเซีย เพราะนั้นเวลาการสั่งซื้อนะครับ รอบการสั่งซื้อเนี่ยนะครับแล้วก็รอบการนำเข้ามานะครับ มีระยะเวลาพอสมควรนะครับ บางครั้งสินค้าสต็อกที่มาเลเซียนะครับ ก็จะขาดช่วงไป เพราะว่าก็จะต้องแบ่งขายนะครับให้กับประเทศมาเลเซียด้วยนะครับ พี่ๆที่สนใจอย่ารอช้านะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้หมดแล้วนะครับ รอบการสั่งซื้อรวมทั้งระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะนานนะครับ วันนี้สินค้าเข้ามาสามรุ่นนะครับ แล้วก็ยังมีคัน Rapala นะครับ ในอีกสองรุ่นนะครับ ที่ไม่ได้นำมารีวิว ไม่ว่าจะเป็นคันพังก้านะครับแปดฟุตแปดคันสวายบ่อก็ยังมีวางขายอยู่ รวมทั้งคันโมโจพลัสนะครับ ตัวนั้นก็ยังมีวางขายอยู่นะครับ เรียกได้ว่าคัน Rapala นะครับ ที่ร้านก็จะมีให้พี่ได้เลือกหลากหลายรุ่น พี่ๆที่สนใจก็สั่งซื้อกันได้เหมือนเดิมนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับ พี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลา ก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์แอด เฟซบุ๊ก เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ